ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Lore Ragnarok รายการที่จะพาคุณมาพูดถึงประวัติตัวละครต่างๆใน Ragnarok Online ฉบับ พี ซี มาในคราวนี้เราจะพาทุกท่านมารู้จักกับเผ่าพันธุ์ที่มีความโหดเหี้ยม ดุร้าย ไม่แพ้เผ่าพันธุ์ใดๆในลูนมิดการ์ด เผ่าพันธุ์ที่ว่านั่นก็คือ Orc Orc จัดเป็น monster ประเภทกึ่งมนุษย์ และจัดเป็นสิ่งมีชีวิตเผ่าพันธุ์หนึ่ง ที่อาศัยอยู่ในดินแดนมิดการ์ดเป็นหลัก แม้พวกมันจะมีจำนวนไม่มากเท่ามนุษย์ก็ตาม แต่จำนวนประชากรของออร์คเองก็นับว่ามีอยู่อย่างหนาแน่นไม่น้อย และส่วนใหญ่ก็จะมารวมตัวกันเป็นกลุ่มก้อน และสร้างสังคมในหมู่ของพวกมันเองขึ้นมา โดยลักษณะทางกายภาพแล้ว ออร์คจัดว่ามีร่างกายที่ใหญ่โตทรงพลัง และแข็งแรงเหนือกว่ามนุษย์พอสมควร ผิวหนังโดยพื้นฐานแล้วจะออกเป็นสีเขียว แต่ในบางชนิดจะออกไปในทางสีน้ำเงิน ใบหน้ามีลักษณะแลดูดุร้าย มีเขี้ยวขนาดใหญ่ที่สามารถมองเห็นได้อย่างชัดเจน เพศชายจะมีศีรษะล้านโดยธรรมชาติ ส่วนเพศหญิงจะมีผมสีดำยาว Orc Hero หรือวีรบุรุษออร์ค เป็นหนึ่งในผู้นำของชาวออร์คผู้มีความแข็งแกร่งเป็นที่สุดผู้หนึ่ง เขาเป็นผู้กล้าผู้เป็นที่เลื่องลือเรื่องฝีมือดาบอันแกร่งกล้า ขนาดสามารถทำฟ้าสั่นแผ่นดินสะเทือน และเรียกอสนีบาตลงมาได้ Orc Hero แต่แรกเริ่มนั้น เชื่อว่าเขาเป็นนักรบออร์คธรรมดาคนหนึ่ง แต่ในครั้งสงครามระหว่างกองทัพมนุษย์ เขาสามารถช่วยปกป้อง Orc Lord จาก Crusader ของฝ่ายมนุษย์ และสามารถสังหาร Crusader ผู้นั้นลงได้ ตั้งแต่นั้นมา เขาก็ได้รับการยกย่องขึ้นเป็นวีรบุรุษ พร้อมได้ทำการแต่งองค์ทรงเครื่อง ประดับใส่หมวก Helmet of Orc Hero หมวกที่เป็นเครื่องหมายว่าเป็นออร์คผู้มีความกล้าหาญอันเป็นที่สุด และเขาก็ได้ขึ้นเป็นหนึ่งในผู้นำของชาวออร์ค และรับหน้าที่นำทัพเข้าเปิดศึกรวมรันกับฝ่ายมนุษย์ อยู่หลายต่อหลายครั้ง ตลอดช่วงระยะเวลาในอดีตที่ผ่านมา Orc Lord เป็นผู้นำบรรดาออร์คที่ทรงพลังอย่างเป็นที่สุด และชอบที่จะใช้ร่างกายของตนเองเข้าต่อสู้ด้วยแรงและกำลังอย่างล้วนๆ เพื่อเป็นการแสดงออกถึงพละกำลังอันเป็นที่สุด อันเป็นจุดเด่นตั้งแต่เดิมของชาวออร์ค มากกว่าจะจับมือถืออาวุธเข้าต่อสู้ เทคนิคหมัดมวยในการต่อสู้จะดูเหมือนเป็นการเลียนแบบมาจากมนุษย์ก็ตาม เขาก็มักจะอวดอ้างว่าตนเองมีสติปัญญาสูงเหนือกว่าออร์คโดยทั่วไป แต่จากการกระทำและอะไรหลายๆอย่างที่ผ่านมา ก็ยังเป็นที่กังขาในหมู่ออร์คอยู่ว่า เขาฉลาดจริงๆ หรือแค่คุยโม้ไปเช่นนั้นเอง Orc Lord เป็นผู้นำของบรรดาออร์คทั้งหมดมาตั้งแต่เดิม แต่ครั้งหนึ่งระหว่างที่เขายกพลไปทำสงครามกับบรรดามนุษย์ เขาได้เสียท่าให้กับ Crusader ฝ่ายมนุษย์ จนเกือบจะเอาชีวิตไม่รอด แต่เคราะห์ดีได้ออร์คนายหนึ่งมาช่วยชีวิตเขาเอาไว้ ทำให้เขารอดกลับไปได้ แต่ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา เขาก็รู้สึกผูกใจเจ็บต่อออร์คนายนั้น ที่ถูกยกขึ้นเป็น Orc Hero มาโดยตลอด ทั้งจากความรู้สึกเสียหน้าจากเหตุการณ์ในครั้งนั้น ทั้งจากการที่ Orc Hero ขึ้นกลายเป็นผู้นำในการรบกับพวกมนุษย์ ขึ้นเป็นผู้นำหลักของทางหมู่บ้านไปแทน และจากการถูกเปรียบเทียบเรื่องความแข็งแกร่งกับ Orc Hero ที่แม้แต่ออร์คบางฝ่ายก็ยังคิดว่า จริงๆแล้ว Orc Hero นั้นแข็งแกร่งเหนือกว่า Orc Lord และเหมาะสมจะเป็นผู้นำที่แท้จริงแต่เพียงผู้เดียวมากกว่า ความละหองละแหงไม่กินเส้นระหว่าง Orc Lord กับ Orc Hero ดำเนินมาอย่างเรื่อยๆ จนในที่สุดมันก็บานปลาย กลายเป็นความขัดแย้งในหมู่ออร์คด้วยกัน ยังส่งผลให้ชาวออร์คแตกเป็นสองฝ่าย คือฝ่ายที่ยังคงจงรักภักดีต่อ Orc Lord และอยากให้ Orc Lord ได้กลับมามีอำนาจ กับฝ่ายที่ต้องการเชิดชู Orc Hero ให้ขึ้นเป็นผู้นำเบ็ดเสร็จ ในฐานะที่เป็นผู้กล้าที่มีความแข็งแกร่งมากกว่า ในท้ายที่สุดทั้งสองฝ่ายต่างก็ไม่สามารถออมชอมหาข้อยุติที่ลงตัวกันได้ ยังส่งผลให้ Orc Hero กับบรรดา High Orc และออร์คที่เข้าสังกัดกับ Orc Hero ถูกกองกำลังของฝ่าย Orc Lord ทำการขับไล่ออกจากหมู่บ้านไป ซึ่งพวก High Orc ที่ถูกขับไล่ไปบางส่วน ก็ได้ตัดสินใจย้ายถิ่นฐานมาอาศัยอยู่ในชั้นใต้ดินของ Clock Tower ที่อเดบารันไปแทน ส่วน Orc Lord ก็ได้กลับมาเสวยอำนาจขึ้นเป็นผู้นำหลักของบรรดาออร์คและคอยปกป้องเผ่าพันธุ์ชาวออร์คในหมู่บ้านหลักต่อไปแต่เพียงผู้เดียว ซึ่งทั้งหมดคือเรื่องราวของบรรดาชาวออร์ค เรื่องราวของบอส เอ็ม วี พี ทั้งสอง และเรื่องราวเบื้องหลังของปมความขัดแย้ง การย้ายเปลี่ยนถิ่นที่อยู่ของทั้งสองนั่นเอง